สวัสดีครับ ผมมิกจากเฮงเฮง101 รถบ้านแท้จากเจ้าของโดยตรง วันนี้จะมารีวิว Toyota Hilux Revo ปี 2016 2.4E กระบะซิ่งขับหล่อได้เลย รถบ้านแท้ 100% ลูกค้าเทิร์นออกรถใหม่ครับ ของมันต้องมีล้อซิ่งพิมพ์นิยม Volk 18 นิ้ว สวยจัดตั้งแต่หัวจรดท้าย ออปชั่นของซิ่งเพียบทั้งคัน ราคาพิเศษ ฟรีดาวน์ผ่อนชิลแค่ 6,990 บาทต่อเดือนโดยประมาณ เงื่อนไขอาจเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่เต็มระบบ Full Option ภายในคลีนๆ เบาะเนี้ยบ ใช้รักษา เจ้าของรถดูแลเหมือนลูกครับ เครื่องเสียงแน่นๆ ระดับส่งประกวด กระบะซิ่งสายบันเทิงครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร GD turbo ตัวแรงพันอึดประหยัดน้ำมัน 150 แรงม้า คานหน้าสวย เดิมทุกจุด เพจอยู่ครบ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เชิญรับชมรีวิวทดลองขับท้ายคลิปได้เลยครับ